อ๋อนะวันนี้มาดูมุมสูงกันนะครับ พอดีจะถ่าย คลิปไอ เอฟ ซี หรือว่าเถ้าแก่นะฮะผู้รับเหมานะฮะพอดีผมจะประกาศขายเหมานะฮะสิบห้าล้าน นะฮะราคาสิบห้าล้านบาทไทยนะ นี่มันมีรถคันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะวันนี้เอารถรถเป็นคันก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะพาชมเป็นรถเป็นคันอยู่ นะเนี่ยมีรถบัสอยู่สองคันฝั่งนี้แล้วก็สิบล้ออีกหนึ่งคันนะฮะ มันจะมีรถหลายคันอยู่นะอ่ะ มุมสูงจะได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ นี่ครับนี่รถบัส นะ จะเหมาหมดทั้งร้านเลยนะทั้งอะไหล่ทั้งอะไรนะทั้งอะไหล่ก็พรุ่งนี้ก็ไปดูนะครับ ฝั่งนี้จะมีรถบัสอยู่สามคันแล้วก็เกรดเดอร์หนึ่งคันแมคโครสองร้อยหนึ่งคันแล้วก็จะมีหกล้อฝั่งนั้นอีกหนึ่งคันนะฮะหกล้อจะมีทะเบียน ด้วยนะไป วันนี้ก็ไปเลยไปเลย นะวันนี้ก็ใช้เป็นโฟล์คลิฟต์นะฮะ นะหรือว่าโดรน โดรนจำเป็นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหเนี่ย รถบัสก็มีหลากหลายคันนะครับ ใครหาเหมาหรือหาพรรคพวกมาเอาก็ลองมาเลือกชมด้วยนะ อะไรพวกนี้จะอ่าค่อยถ่ายนะฮะ เดี๋ยวค่อยนับกันไปเรื่อยๆนะสิบสิบห้าล้านเนี่ยใครจะ อ่า ดูประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็นี่มีหกล้อเคนเตอร์หนึ่งคัน นะ แล้วก็พวก รถกระบะรถอะไรก็ได้หมดนะครับ ก็โละออกหมดเลยจะไม่ขายเฉพาะรถที่ทำมาหากิน นะ นี่ครับ ดูมุมสูงเนี่ยพวกคานหน้าเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะเดี๋ยวคานหน้าเดี๋ยวค่อยเดินดูไล่ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่เอา เครื่องพวกเครื่องรถกระบะพวกอะไรก็มีนะ นะครับ โอ้โหมุมสูงเนี่ยจะดูดูง่ายกว่านะฮะ ดูคลิปนี้ก็น่าจะจบเลย นะอันนี้จะเป็นรถเป็นคันก่อนนะฮะในส่วนนี้จะเป็นรถกระบะ นะฮะ เนี่ยจะมีหกล้อหนึ่งคันสี่ล้อกลางอีกหนึ่งคัน นะฮะในรถกระบะ มุมสูง นี่ ข้างหลังจะเป็นพวก เฟืองท้ายติดกระทะยางนะฮะกระทะก็มีอยู่ข้างหลังรถเนี่ยรถคันสีน้ำเงินเนี่ยจะมีอยู่ นะ แล้วก็ รถดัมแคนเตอร์ นะฮะหนึ่งคัน สิบล้อ เอฟ สิบเจ็ด หนึ่งคันรถไททันสี่ประตูหนึ่งคันเครื่องความเร็ว รถบัสหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคัน นะข้างหลังจะเป็นไม้นะครับข้างหลังรถบัสพวกนี้ นะ อันนี้จะเป็นรถกระบะนะครับฟอร์ดแล้วก็มาสตาร์ด้า เนี่ย ก็มีคนมาดูอยู่นะฮะมีคนจดรายละเอียดไปอยู่แต่ ยังไม่ได้ คุยกันเท่าไหร่ นะเขาก็จะไปวิเคราะห์เรามาดูนะพวกนี้จะเป็นเศษเหล็กนะครับเศษเหล็กเนี่ยกอง นะครับไม้จะเป็นไม้รถบัสนะ อยากให้มาดูตัวจริงนะมาดูดูมีสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน นะแมคโครหนึ่งเส้นเอ้ยแมคโครหนึ่งคัน อ่าแล้วก็จะเป็นรถ อ่าพวกรถเก๋งรถกระบะนะครับ หัวอะไรพวกโบกี้ก็อยู่ข้างหลังมีหลายเส้นนะ โบกี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่เส้นนะครับ นี่แมคโครสองร้อยนะคันนี้โกเบ นี่ครับรถดัมอีกหนึ่งคันนะฮะ อะไรนนคัสซี โบกี้อยู่ข้างหลัง ช่วงนี้ก็แดดกำลังดีครับอากาศดีนี่คัสซี ตรงนี้ก็สามสิบกว่าเส้นนะนี่ คัสซีนี่อยู่มีหญ้าท่วมอยู่ นะฮะ นะครับอันนี้จะเป็นเลสซิ่งนี่ครับคัสซีตรงนี้จะมีสามสิบกว่าเส้น มีโบกี้รถสิบล้อด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมี รถหกล้อท้ายลากหนึ่งคัน แล้วก็มีรถฮีโน่นะนี่คันนี้รถไฟฟ้ามีหัวยาวสองคันเห็นไหมครับ หัวยาวสองคัน นะฮะรถบัสไพบูลย์นี่ก็มาบังนะ จะมีรถบัสอยู่ประมาณหนึ่งสองข้างหลังนะสาม สี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดคันนะครับ ประมาณเจ็ดคันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็หัวยาวสิบล้อคันหนึ่งหกล้อคันหนึ่ง นะฮะ นะครับนี่ นี่ครับรถบัสใช่ไหม นะฮะ ก็มีคัสซีหนึ่งเส้นนะครับฝั่งนี้ นี่ฮะ เอา ก็มาดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้จะเยอะหน่อย นะฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อย ก็มีสิบมีรถบัสหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ที่เห็นเนี่ยเก้าคันสิบล้ออีก สองคัน สิบล้อสองคันหกล้อคันหนึ่งนะครับมันจะมั่วกันอยู่ตรงนี้มันจะ แออัดอยู่ เนี่ย สิบล้อสิบล้อมีทะเบียนหมดนะ รถบัสพวกนี้ก็มีทะเบียนหลายคันอยู่ นะครับ นี่จงจึงเจริญอันนี้ เออก็ นะครับ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นรถเล็กแล้วก็หกล้อพวกหกล้อพวกอะไรนะครับ ไปยาวเลยยาวเลยยาวไปข้างล่างบน อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลง อ่าฝั่งนี้ยังไม่หมดเลยนี่ครับรถ ก็มีรถสีข้าวรถดำหนึ่งคันสองคัน รถตู้แล้วก็จะมีพาวกี้อยู่สองชุดข้างหลังหกล้อ คันนี้นะฮะ หนุนหกล้อดำคันหนึ่ง นะฮะแล้วก็หนุนหัวยาวสองคัน นะแล้วหัวยาวคันนี้ก็มาใหม่นะสิบล้อคันนี้มาใหม่ เนี่ยรถก็ประมาณนี้ ไปไปไปฮอดกล่องคัดซี่อย่างเอาล่องเด้อ นะ เป็นโดรนจะเป็นนะใครมีโดรนก็จริงนะฮะสิบห้าล้านครับรถก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ ไม่แน่อาจจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะ ขายได้ขายนะฮะขายไม่ได้ก็ขายเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเป็นพ่อค้าอยู่แล้วมีคนถามอยู่ว่า ขายแล้วจะไปทำอะไรนะครับไม่ได้ไปทำอะไรแล้วทำเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจัดระเบียบใหม่นะเพราะมันมั่วกันเหลือเกินนะแถวนี้ <laughs> นะดูดิหนาแน่นเลย อะไรรถเล็กมาปนอะไรอีกเยอะแยะเลยโน่นอะไร นะครับ นี่โอ้ย ดูคัสซีกองนี้ก็จะสี่สิบเส้นแล้วมั้งในสี่สิบกว่าเส้น เกือบสี่สี่สิบกว่าเส้นแล้วมั้งนะครับนี่ คัสซีรถบัสรถเล็กรถใหญ่รถเก๋งมอเตอร์ไซค์ เนี่ยรถก็อยู่ประมาณนี้ครับไป เดี๋ยว คลิปหน้านะฮะ อ่าเดี๋ยวขายมันจะเอาลงเลยได้มันจะมีมีรถโฟล์คลิฟต์สองคันนะฮะไม่ได้ขายแล้วก็หกล้อคันหนึ่งรถไถคันหนึ่ง นะ แล้วก็รถกระบะหัวเดียวอีกคันหนึ่งนะฮะ แล้วก็รถส่วนตัวสี่ประตูพวกเออรถฟอร์จูเนอร์เอาลงเลยไง ลงเลยลงเลย ลงเลยเออพอละ นะ แล้วก็ไม่ได้ขายนะครับอันนั้นจะไว้ใช้งานแล้วก็ เดี๋ยว คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูชมชมอะไรนะครับข้างในข้างใน นะว่ามีอะไรตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมี หลายหลากหลายอยู่นะฮะ ไปครับผมนะฮะใครสนใจนะฮะ ราคา จับต้องได้ครับสิบห้าล้านเองนะฮะ ไปครับผมนะฮะใครหาอยู่ นะฮะ หรือว่า เป็นนายหน้าอะไรก็ได้นะแต่ผมไม่ได้เสียนะราคาคือไปเอาคนซื้อนะนะฮะ ไปครับผม